สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ อยู่กับบรรยากาศการชงวิธีการทำเครื่องดื่มต่างๆจากร้านพี่อ้อยนะครับ พี่อ้อยมองอะไรพี่อ้อย
ดูพี่ก๊อฟทำได้
<laughs> นี่เขาถ่ายแปลกๆนะฮะ ก็ออเดอร์เข้าอีกแล้ว โทรศัพท์เข้า
ก็ว่าอยู่ทำไมกระเป๋าตัวเองหนักๆจ้า
นี่
จ้า
นี่นะฮะ พี่อ้อยกำลังจะรังสรรค์เมนูอะไร ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ พี่อ้อยไปรับออเดอร์จากโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับ นี่ วันนี้เรามา ดูเมนูต่างๆนะครับ จากร้านพี่อ้อยนะครับ
จะเป็นกาแฟ
พี่อ้อยไปรับออเดอร์เพิ่งมานะครับเมื่อกี้ ส่วนมากร้านพี่อ้อยก็จะมีเป็นออเดอร์ออเดอร์ไว้นะครับ โทรสั่งไว้นะครับ บางทีก็ไลน์มาได้นะครับที่ชูก้าแคนเจ็ดแปดเก้านะครับ บางท่านจะสะดวก สั่งผ่านหน้าเฟซก็ได้นะครับ แฟนเพจ โอ้วันนี้ลมมาด้านนี้นะครับทุกคน
วันนี้พี่อ้อย
เตรียมกลิ่นหอมเลยนะครับ
ขอรัวๆเลยนะคะ พี่ก็ละเลงพูดไปเลยนะคะพี่อ้อยน่าจะ ไม่ได้พูดด้วยสักพัก
รู้เลยนะครับ ถ้าแบบคิวแบบนี้นะครับ ผมไม่กล้าชวนพี่อ้อยคุยหรอก เดี๋ยวพี่อ้อยจะลืมสูตรนะครับ <laughs> นี่ เป็นเมนูเนสกาแฟนะครับ เนสกาแฟปั่นใช่ไหมพี่อ้อยหรือเย็นเนี่ย อ๋อเย็น โอ้โห เปิดคลิปมาวันนี้ ออเดอร์รัวๆเลยนะครับ ผมมาช่วงสายๆนะครับสำหรับวันนี้ ถ้ารอบเช้าก็จะเป็นอีก อ่า บรรยากาศหนึ่งเนาะ บรรยากาศเรื่อยๆ ชงเพลินๆนะครับ ลูกค้าก็จะ มาสั่งเรื่อยๆนะ แต่ว่าสายมานี่อย่างที่เห็นเลยครับ แน่นๆเลย พี่อ้อยทำแบบนี้ไว้เพื่อเป็นการไม่ให้น้ำแข็งละลายนะครับ เพราะว่ากว่าลูกค้าจะมารับนะพี่อ้อยจะใส่เป็นแก้วๆอย่างนี้ไว้นะ ค่อยใส่น้ำแข็งทีหลังใช่ไหมพี่อ้อย อ่า สงสัยจะมีออเดอร์ต้องทำต่อนะครับ ให้ช่วยอะไรบอกนะพี่อ้อย
จ้า
เดี๋ยวจัดการให้ เพื่อแบบว่าประหยัดเวลาด้วย
ช่วยพูดกับคนดูเลยค่ะ
พี่พูดกับคนดู
พี่อ้อยน่าจะ เรียกอาหารได้แล้ว
<laughs> ดีนะพี่อ้อยไม่บอกว่าช่วยผู้ช่วยไปไกลๆ <laughs> พี่อ้อยกำลังยุ่งอยู่ <laughs> แบบนี้ผมยุ่งเลยนะพี่อ้อย
ช่วยพูดกับคนดูเลย
<laughs> ชาเขียวมาแล้วนะ สีชาแต่ละแก้วเนี่ยโอ้โห สวยงามทั้งนั้นเลยพี่อ้อยน่าทานมาก
พังหมดแล้วนะคะรถส่งน้ำ
<laughs> ถ้าชิมแบบนี้ได้เลยไหมพี่อ้อย มันจะมัน
ได้ค่ะมันก็จะฝาด
อ๋อ รสชาเขียวที่แท้จริงก็จะฝาด
จะฝาดฝาดเฟือนๆ
อืม อ๋อ อันนี้ความรู้ใหม่ผมเลยนะครับ เพราะผมเคยกินแบบว่าพี่อ้อยชงเสร็จแล้วอร่อย <laughs> นี่ การปั่นนะ ช่วยให้ส่วนผสมละลาย เข้ากันได้เร็วมากขึ้นนะครับ ช่วยประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ทำให้น้ำนะฮะมีความนุ่มนะครับ นวล
พี่อ้อยเปล่าตดนะ
<laughs> ได้ยินเสียงนี้ทีไรชอบแซวกันนะ <laughs> ผมเลยชอบสีชาเขียวร้านพี่อ้อยจริงๆ สีแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยนะครับ สูตรชาเขียวพี่อ้อยนี่ก็จะเป็นสูตรของพี่อ้อยเองเลยนะครับ คิดค้นขึ้นมาเองเลย พอเก็บร้านเสร็จพี่อ้อยก็จะไปนั่งผสมชาหลังร้านนะครับ มึนตึบเลยนะครับ <laughs> ต้องใส่แบบว่ายังไงนะ ใส่ชุดแบบว่าเหมือนไปเอาผึ้งอะฮะชุดคลุมทั้งหมดเลย
ชุดอะไร
เห็นพี่อ้อยว่า เพราะว่าส่วนผสมเยอะแล้วก็มันเป็นละอองฟุ้งเนาะ เม็ดมวลเล็กๆนะครับ หลายชั่วโมงด้วยนี่พี่อ้อยผสม เพื่อเตรียมจัดการขายในวันต่อๆไปนะ พี่อ้อยก็จะเลือกผสมในเวลา หลังปิดร้านนะฮะ ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป สำหรับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ มีบริการจัดส่ง Food Panda ด้วยนะครับ หรือถ้าบางท่านจะจะมารอหน้าร้านก็ได้นะครับ แต่ถ้าแบบว่าสะดวกมารับเลยอย่างนี้ก็โทรสั่งนะครับแล้วก็จะทำไว้รอนะครับ เหมือนเหมือนแก้วแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูโทรสั่งนะครับ พอลูกค้าจะรู้ว่าร้านพี่อ้อยมีคิวออเดอร์เยอะนะฮะ
รอแป๊บนึง
นมสดเนาะนะฮะนี่มาละ ปีโป้นมสดปั่นนะครับ ใส่วิปครีมด้วย ใช่ไหมพี่อ้อยแก้วนี้ เดี๋ยวต้องช่วยเก็บขยะให้พี่อ้อยก่อน โอ้
เสียงไม่ค่อยสุภาพ
<laughs> เสียงบีบซอสไม่ค่อยสุภาพเลยนะครับ
เสียงไม่สุภาพเลยจ้า
<laughs> พี่อ้อยก็ชอบเซลนะ พอเสียงเป็นอย่างนี้
เสียงมันก็ไม่สุภาพเลย
มาแก้วนี้ใส่บุกมุกด้วยนะครับ โกโก้ ปั่น บุกมุก แก้วในมีวิปครีมผมรอลุ้นอยู่เลยแก้วนี้
สองแก้ว
สองแก้วนะนี่ ถ้าใส่แบบว่าเสมอ ปากแก้วนี้ต้องมีวิปครีมแน่ๆเลย ต้องช่วยเก็บของให้พี่อ้อยนะ เราจะชน
ตากล้องรู้ว่าเป็นคนเลอะเทอะ
<laughs>
อ่านศูนย์หกหนึ่ง ความเพศอะค่ะมันเป็นความเพศ
อุ้ย นึกว่าพี่อ้อยบีบล้น พี่อ้อยบีบลองแล้ว
เก้าเจ็ดหนึ่ง หกห้าเก้าเก้า
โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ปีโป้ปั่นวิปครีม
อันนั้นสามสิบสามสิบสามสิบห้าสามสิบห้าบวกสามสิบห้าเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ อันนี้แก้วละสี่สิบ สามสิบสามห้าเป็นแก้วละสี่สิบห้าเจ็ดสิบบวกเก้าสิบ เป็นกี่บาท เจ็ดสิบบวกเก้า
ร้อยหกสิบบาท
จ้า
มาเดี๋ยวใส่ถุงช่วยพี่อ้อยหน่อย ครับ
เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นพ่อสั่งต้องไปส่งได้รัดคิวให้ก่อนเลย <laughs> ค่ะ อ๋อ จ้า ขอบคุณนะคะ
ต่อกันเลยกับเมนูลูกค้าออเดอร์ไว้นะ
อันนี้ก็ปั่นรัวๆเหมือนกันนะ แต่ว่าดีหน่อยที่เป็นปั่น เมนูเดียวกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่ออยจะติดซิงค์ล้างจานแล้วนะทุกคน ไม่ไหวเวลารีบๆอ่ะเราต้อง ล้างด้วยความรวดเร็วเนาะ
ครับ เมื่อกี้รู้สึกว่าผมมีประโยชน์ขึ้นมาเลยนะพี่อ้อย <laughs> ผมช่วยเลย
มากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพราะดูแล้วน่าจะประหยัดเวลาด้วย ชาเขียวปั่นนะครับ ชาเขียวปั่นพี่อ้อยนี้ก็ได้รับความนิยมทุกวันนะฮะสำหรับลูกค้า
อร่อย
ไม่ว่าเก่าหรือใหม่นะฮะลูกค้าจะชอบชาเขียว ออเดอร์มาทุกครั้งนี่เห็นชาเขียวติดออเดอร์ไปทุก <laughs> ทุกคนเลยนะฮะต้องมีต้องมีชาเขียวหนึ่งในนั้นนะครับ รับรองว่าถูกอกถูกใจอร่อยมากนะครับ
signature ประจำร้าน
สวยงามมากเลย โอ้ชอบชาเขียวพี่อ้อยเห็นทีไรก็แบบว่า หิว <laughs> นี่ อันนี้ด้านหลังแก้วนะครับ เขียนว่า Coffee Cha Cafe ด้านหน้าแก้วก็จะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบนี้นี่หน้าหน้าแก้ว ถึงว่าจะออเดอร์เยอะยังไงนะ พี่อ้อยก็จะค่อยๆปั่นไปทีละแก้วทีละแก้วนะครับ พี่อ้อยจะไม่ผสมรวมกันทั้งหมดเลยนะ
ถ้ามีพื้นที่เยอะนี่ก็จะเอาเครื่องนะคะ เอาเครื่องแล้ว
อีกใจหนึ่งก็สงสารพี่อ้อยนะครับเห็นคิวเยอะๆอย่างเงี้ย เยอะเกิน <laughs> ใช่ไหม นี่ลูกค้ามารับเองละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สามแก้วนี้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแก้วหนึ่ง แก้วที่สี่มาแล้ว โหอย่างแน่นเลยแก้วนี้ แบ่งๆไปแก้วนั้นได้ไหมนี่ <laughs> จะล้นแก้วนี้แล้ว <laughs> แบ่ง
แบ่งเขานิดนึงนะคะ
อืมแก้วนั้นได้นิดเดียวแบ่งได้ไหม นี่เสร็จแล้ว สี่แก้ว อันนี้ทำฟองนมแบบรวดเร็วนะครับ แต่ปั๊มจะดีอย่างเนาะเวลาแบบหลายๆแก้วนะครับ
อันนี้ทนนะคะ บอกเลยว่าทนมาก
ขอเพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะครับชาเย็นเอ้ยชาเขียว ผมเริ่มสับสนระหว่างชาเย็นกับชาเขียวแล้วพี่อ้อย
ถูลูกค้าเยอะนะคะ
อันนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้เอาใส่มาเลย
ก็เย็นเนาะค่ะ
เอาเย็นเลยก็ได้
ถ้าปั้นก็แป๊บเดียวเองได้พี่เจ
เอาปั้นก็ได้นะ
พี่อ้อย
จ้า
เอาเมนูแบบเมื่อกี้ให้หน่อย เมนูแบบที่ลูกค้าสั่งตะกี้ไหมผมยืนดู <laughs> น่าทานมากเลย เมนูอะไรนะเมนู อะไรเขาเรียกอ่ะ น้ำผึ้งมะนาวนะครับ นี่ เห็นลูกค้าสั่งตะเกียยืนดู สีสวยมากเลยนะครับ
ตากล้องก็อยากกินกับลูกค้าพี่อ้อยไปซะทุกเมนูเลยอะตอนเนี้ย
อยากกินเลยเนี่ย นี่ <laughs> ผมสั่งตามลูกค้าพี่อ้อยดีกว่า แก้วนี้ของผมนะครับ <laughs> แจ้งไว้ก่อน เห็นแล้วแบบกลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยอ่ะ
มันน่าอร่อยใช่ไหมมันสดชื่นนะ
ใช่ ใช่ครับ น้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวผมจะลองชิม ว่าอร่อยไหมนะครับ เห็นลูกค้าสั่งประจำเลย ครั้งนี้อดไม่ได้นะครับ สั่งพี่อ้อยกินดีกว่า
มีอะไรที่ร้านพี่อ้อยไม่อร่อยล่ะคะ วันนี้ เขาก็เลยจะหมั่นไส้เอา
โอ้หอมกลิ่นมะนาวสด
ใช่มะนาวอันเนี้ยเปลือกหอมมาก
อืมกลิ่นหอมกลิ่นมะนาวสดอะ ตะกี้ลูกค้าสั่งไปสองแก้วเนาะพี่อ้อยเนาะแก้วตะกี้นะฮะ
อร่อย
<laughs> พี่บอกว่าทำไมพี่กอไม่ถ่าย <laughs> ผมยืนดูอยู่ สั่งกินเองเลย
พี่กอบอยากกินทุกเมนูในร้านแล้ว
นี่ไงดูสีเลยครับ โอ้โห จะอดใจได้ยังไงอ่ะ ต้องสั่งแล้วนะฮะ นี่แบบนี้กี่บาทพี่อ้อย
แก้วละสามสิบบาทจ้า
สามสิบบาท โอ้ยกลืนน้ำลายละ <laughs> อากาศร้อนอากาศเย็นร้อนๆด้วยร้อนๆเย็นๆด้วย น่าจะสดชื่นดีนะพี่อ้อยเห็นแล้วแบบอยากทานเลย
หอมน้ำผึ้งหอมมะนาว
อืมนี่ เดี๋ยวผมจะจ่ายพี่อ้อยนะครับครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับนี่แก้วของผมเองขอบคุณทุกคนที่รักในร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ นี่โห เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ชิมเมนูนี้ก่อนนะครับ พี่อ้อยเบิ้ลมะนาวเหรอไม่เปรี้ยวเหรอ
เอาให้ ปาก
<laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายครับ นี่ อร่อยมากนะครับผมทานไปแล้ว <laughs> ครึ่งแก้วแล้วสดชื่นดีนะครับโล่งคอโล่งคอดีเมนูนี้แนะนำเลยนะครับ